เรื่องน้ำแล้งและน้ำท่วมซ้ำซากในเขตพื้นที่ติดลำน้ำและนอกเขตพื้นที่ชลประทาน ลำน้ำที่ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดที่พบปัญหาเกือบทุกปี คือ ลำน้ำเสียว ลำน้ำยัง ลำน้ำชี และลำน้ำมูล ในฤดูฝน แม่น้ำเหล่านี้จะมีน้ำหลาก เมื่อมีน้ำสายอื่นมาสมทบ น้ำจะท่วมพื้นที่ของเกษตรกรทั้งที่อยู่อาศัยและพื้นที่การเกษตร ถ้าปีไหนมีปริมาณน้ำฝนจำนวนมากในเขื่อนอุบลรัตน์ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่น และเขื่อนลำปาวที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ จะเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อน ซึ่งจะทำให้น้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงทันที ในฤดูแล้งมีปริมาณน้ำฝนน้อย แหล่งน้ำตื้นเขิน และหนองน้ำจะเหือดแห้ง กรมชลประทานไม่สามารถปล่อยน้ำให้เกษตรกรในการปลูกข้าวนาปรังเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้หลัก และปลูกพืชหลังนาเป็นรายได้เสริม ซึ่งทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลง ข้อเสนอในการแก้ไขปัญหา ก่อสร้างเขื่อนดักน้ำในแม่น้ำสายหลัก ทำฝายชะลอน้ำในแม่น้ำสายรอง ทำแก้มลิงเพื่อรับน้ำในฤดูน้ำหลาก และกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ขยายเขตพื้นที่ชลประทาน ส่งเสริมให้เกษตรกรขุดหนองน้ำในไร่นาเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ขุดคลองกระจายน้ำเพื่อเชื่อมแหล่งน้ำสาธารณะสู่พื้นที่ของเกษตรกร จากปัญหาน้ำแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทำให้เกิดผลกระทบกับปริมาณน้ำและคุณภาพ เนื่องจากสภาพที่เปลี่ยนแปลงไป จึงเกิดปัญหาน้ำแล้งและน้ำท่วมในพื้นที่ นอกจากนี้พื้นที่ที่ทำการเกษตรส่วนใหญ่ของภาคอีสานอยู่นอกเขตชลประทาน จึงจำเป็นต้องมีระบบการจัดการทรัพยากรน้ำที่ดี ตั้งแต่ระดับประเทศจนถึงระดับชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงภัย ดังนั้น จึงอยากให้ภาครัฐและภาคเอกชนได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาเรื่องนี้เป็นอันดับแรก เพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งและน้ำท่วม ให้เป็นระบบและมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน